งาน Pet Fair Southeast Asia 2025 ครั้งที่ 4 เปิดฉากสะท้อนพลังและการเติบโตของอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งเอเชีย รวมผู้แสดงสินค้ากว่า 450 ราย จากกว่า 35 ประเทศในไบเทคกรุงเทพ พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมความยั่งยืนและความร่วมมือข้ามพรมแดนในเศรษฐกิจ สัตว์เลี้ยงที่เติบโตอย่างรวดเร็วของภูมิภาค งาน Pet Fair Southeast Asia 2025 เปิดประตูต้อนรับผู้เข้าชมจากทั่วโลกอย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ โดยมีผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม และผู้นำธุรกิจจากทั่วโลกเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง งานปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 และได้กลายเป็นเวที B2B ชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่มุ่งส่งเสริมโอกาสใหม่ในด้านการผลิตและนวัตกรรม ปีนี้ยังมีการเปิดตัว Pet Food Forum Asia จัดโดย WATT Global Media ซึ่งเป็นเวทีสัมมนาเชิงลึกด้านเทคโนโลยีการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ นอกจากนั้นเพื่อเพิ่มประสบการณ์ทางธุรกิจ งานได้เปิดตัวระบบจับคู่ธุรกิจแบบดิจิทัลใหม่ ช่วยให้ผู้แสดงสินค้าเชื่อมต่อกับผู้ซื้อได้ล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ในแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน Pet Fair SEA 2025 ได้เปลี่ยนสู่รูปแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยไม่มีคู่มือแสดงงานแบบสิ่งพิมพ์ ข้อมูลทั้งหมดถูกรวมไว้ในแอปพลิเคชันทางการของงาน งาน Pet Fair Southeast Asia 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็งาน Pet Fair Southeast Asia นะคะ เป็นงานมหกรรมจัดงานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เราก็จัดงานมาแล้วเป็นปีที่ 4 ค่ะ ก็งานของเราก็คือจะเน้นสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเกี่ยวกับสินค้าสัตว์เลี้ยงทั้งหมด เริ่มตั้งแต่พวก ingredient วัตถุดิบในการผลิต แล้วก็ไปจนถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนำเข้าให้กับตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงค่ะ
สำหรับครั้งที่4ในครั้งนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะครั้งที่ 4 ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่ม pavilion จากหลาย ๆ ประเทศที่มาเข้าร่วมงานของเราในปีนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่างานเราเป็นงานนานาชาติ เราก็ต้องการเห็นสินค้าจากหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งตอนนี้เรามี pavilion ทั้งหมด 12 pavilion ค่ะ ก็มีจากอเมริกา จากแคนาดา ไต้หวัน จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์มีความหลากหลายจากหลาย ๆ ชาติมาก รวมกันก็ประมาณ 35 ประเทศค่ะ
กระแสเรียกว่ากระแสตอบรับหรือว่าเสียงตอบรับจากเจ้าของธุรกิจในแต่ละประเทศกับการเข้าร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามีความตื่นตัวกันมากค่ะว่าตลาดสัตว์เลี้ยงตอนนี้เป็นตลาดที่บูมมากๆ โดยเฉพาะหลังโควิดที่จบมาเนี่ย คนทั่วไปอะค่ะก็เริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้น การใช้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงน้องๆทั้งหลายอะค่ะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากๆตอนนี้ก็มีตัวเลือกในตลาดมากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเข้ามาแข่งขันกันเยอะ ดังนั้นการที่จัดงาน Pet Fair Southeast Asia ก็เป็นโอกาสเปิดให้กับทางธุรกิจต่างๆ ได้เข้ามาโฆษณาแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆในตลาดค่ะ ก็ทิศทางก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วที่ส่งออกสินค้าอาหารสัตว์มากที่สุดในโลก เรารองจากแค่ประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้ในประเทศไทยเองก็มีการสร้างแบรนด์ของตัวเองเพิ่มขึ้นมากมาย มีการส่งออกไปในประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น ตอนนี้ก็มีถึงขั้นส่งออกไปถึงยุโรปอเมริกาด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องบอกว่า ตลาดของเราแข็งแรงมากค่ะ
เห็นว่าตัวของแบรนด์ประเทศไทยเองก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาแล้วก็นำนวัตกรรมต่างๆมาใส่ในพวกเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงด้วย
ใช่ค่ะก็ประเทศไทยก็คือจุดเด่นของเราเลยก็คือจะเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะจะเป็นพวกอาหารแมวก็จะมาเยอะมาก การเลี้ยงแมวเยอะขึ้นเพราะว่าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็อยู่ในคอนโดเลี้ยงน้องน้องน้องแมวก็จะเลี้ยงสะดวกมากกว่า ดังนั้นพวกอาหารแมวเลียหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารเปียกก็ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าสุดยอดของความฮิต ในตลาดเลยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องบอกว่าการแข่งขันสูงแต่ว่าก็มีโอกาสเยอะมากเช่นกัน ค่ะแล้วก็มีความคาดหวังว่าเนื่องจากว่างานเราเป็นงานเดียวที่เป็นงานระดับ B2B เนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มีคาดว่าจะมีผู้เข้าชมมาจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะคะโดยเฉพาะมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของงานที่ไม่มีที่อื่นที่เราสู้เราได้นะคะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเอ้ยไม่ใช่เรื่องว่าจะมีธุรกิจเกิดขึ้นในงานมากขนาดไหนเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะในระดับร้อยล้านพันล้านเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าธุรกิจตอนนี้โตเร็วมาก
งานจัดขึ้นถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็งานเริ่มขึ้นวันนี้ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ งานเราเปิดเวลา 10 โมงแล้วก็เสร็จเวลา 5 โมงเย็น แต่ว่าวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ 31 จะปิดงานตอนบ่าย 3 ค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารยังไงได้บ้าง
ค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จาก Facebook หรือว่า Instagram ของงาน Pet Fair Southeast Asia ได้เลยค่ะ